ดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง MOSHUB Channel นะครับ วันนี้เราจะเปลี่ยนแนวมาลองเล่นเกมกันบ้างนะครับ เป็นเกม ฟุตบอล PES 2021 ในมือถือเนาะโอเค เราเข้าเกมกันเลยครับ หลายๆคนที่ชอบเล่นฟุตบอลหรือว่าชอบเล่นเกมบอลอยู่เนี่ยนะครับ ก็อาจจะเคยเล่นเกมนี้นะ ถ้าเกิดว่ายังไงสนจิตสนใจนะครับ มีโอกาสก็เพื่อนๆที่อยู่ใน YouTube นะครับลองเม้นข้างล่างได้นะครับ ก็ลองทักมาลองเล่นด้วยกันได้ครับผมเดี๋ยววันนี้เราจะเตะ rank สักตาหนึ่งนะครับ ทีมผมเองผู้จัดการทีมนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของเฟอร์นันโดซานโตสนะครับ จะมีค่า management skill ก็ 850 นะ ก็ถือว่ากลางๆ ก็พอได้อยู่ management skill เนี่ยก็มีเพื่อว่าที่จะสามารถที่คุมทีมหรือนักเตะเก่งๆได้ในคอร์สที่สูงนะ จะได้สามารถคุมทีมเก่งขึ้นนั่นเองนะครับ ยิ่งตัวค่าคอร์สสูงก็คุมทีมที่มีนักเตะเก่งๆได้มากขึ้น ตัวไหนที่มีคอร์สเยอะก็คือสามารถใช้ได้เยอะขึ้นได้ดีขึ้นนั่นเองนะครับ ส่วนของ <coughs> นักเตะผม มีใครบ้างนะครับเอามาดูของทีมก่อนนะครับ team spirit นะครับคือ chemical ในการเล่นบอลด้วยกันนะครับ มีความเข้ากันที่ 99 นะครับ team spirit 99 เนาะ team strength ครับ 4140 หรือ 4140 นะครับ ความแข็งแกร่งของทีมนั่นเอง cost ตอนนี้อยู่ที่ 821/850 นะครับก็คือมีนักเตะอยู่ในส่วนของ 821 นะครับ ต่อการคุมทีม 850 ของผู้จัดการทีมเมื่อกี้ แผนวันนี้มาในส่วนของแผน Offensive นะครับ 4-3-3 เริ่มจากผู้รักษาประตูคนแรกครับ คือ อีเคคาซิยาครับ มาทางด้านกาบซ้ายครับ กาบซ้ายนี่จะเป็นจอร์ดี้อาบ้าครับตัวนี้นะครับ ทางด้านตรงกลางที่เป็นเซนเตอร์แบ็กนะครับ2ตัวตัวแรกครับคือราฟาเอลวาลานครับ ส่วนตรงกลางตัวหนึ่งคือ CB เนาะ CB กองหลังกลางตัวหนึ่งเป็นเซคิโอรามอสครับ แล้วก็ทางด้านกาบขวาเป็นเดนนี่อเวสครับ มาดูทางด้านกองกลาง 3 ตัวครับ ตัวฝั่งซ้ายเป็นโทนี่โค้ดครับ แล้วก็ตรงกลางที่เล่นตรงกลางเลยคือโกนเดอร์กันนะครับ แล้วก็ทางด้านกาบขวาเป็นลูก้าโมดิกนะครับ แบ็กปีกซ้ายครับ ปีกซ้ายคริสเตียโนโรนัลโดครับ ทางด้านปีกขวาเป็นเรโนเมสซี่ครับ ส่วนกองหน้าก็เป็นโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้นะครับ โอเค เรามาเข้าเล่นเกมกันเลยแล้วกันนะครับ เราเข้าเลยนะครับ วันนี้เราจะลองเล่นในส่วนของเป็น ranking mode นะครับ ก็เป็นโหมดออนไลน์ที่เล่นกับเหมือนกับที่ผมเล่นนี่แหละ เล่นกับคนจริงๆอ่ะนะที่เล่นคุมเกมมือถืออยู่ฝั่งหนึ่งนะครับ เราลองมาเล่นกันดูนะครับ ว่าเราจะสู้ได้ไหม rank ผมอยู่ที่ 600 กว่านะ ก็ยังไม่ได้เก่งอะไรมากมายนะครับ โดยส่วนตัวก็ไม่ได้เล่นบ่อยด้วยนั่นเองนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่ามีโอกาสเล่นบ่อยก็ rank ก็น่าจะขึ้นเรื่อยๆนะ ก็ทีมผมก็น่าจะพอใช้ได้อยู่นะ 4,000 แต่ก็ไปเห็นน้องๆ พี่ๆ หลายๆ คนก็ทีมโหดอยู่นะ 4,500 คือ 4,000 กว่าอะไรกันเนี่ยก็ตัว iconic ตัวไอคอนก็เยอะแยะมากมายนะ การเล่นออนไลน์แบบนี้ครับ มันจะ random หรือสุ่มทีมที่มีเรตติ้งนะ เห็นไหม646 ที่ผมมีอยู่นะ ใกล้ๆเคียงกันเอามาเจอกันนะ แล้วก็มาหาผู้ที่จะชนะ แล้วก็เพื่อไต่ ranking ไต่ระดับขึ้นไปเรื่อยๆ คนแพ้ก็คะแนนตกนะ ถ้าผมแพ้ก็จะตกไป 620 600 อะไรเงี้ยนะ เรามาดูว่าทีม ที่เราจะเจอเนี่ย จะเป็นทีมอยู่ที่ rank ห่างจากเรามากไหมนะ ผมก็เล่นในส่วนของเชียงรายยูไนเต็ดนะครับตัวนี้นะ ก็ เชียงรายยูไนเต็ดเนี่ยก็จะจริงๆก็ชอบบุรีรัมย์นะ แต่ว่า ก็ได้เลือกเชียงรายมาแต่แรกแล้วนะ ก็เลยเลือกแล้วเลือกเลยนะ ก็เลยยังไม่ได้กดออกอะไรเปลี่ยนทีมอะไรเงี้ยนะครับ โอเคครับทีมที่เราเจอวันนี้เป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเรตติ้ง659นะ ก็เรตติ้งเยอะกว่าเรานะนิดหนึ่งนะโอเคเราเล่นเลยแล้วกันนะก็รอทีมเขานะครับว่าเขาพร้อมอย่างใครที่สนใจยังไงก็ลองมาเล่นด้วยกันได้นะว่างๆนะครับยังไงลองทักทายมาใน YouTube ด้านล่างนะคอมเมนต์ได้นะครับ ก็มาร่วมกันได้นะ ก็ลองดูครับเราลองมาเล่นเกมกันบ้างเนาะนะครับเปลี่ยนแนวเพิ่มเติมไปถือว่าเพิ่มแนวทางกันไปนะครับอย่าลืมครับเป็นกำลังใจให้กันปุ่มเล็กๆน้อยๆของท่านนะครับสามารถกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมได้นะโอเคเราจะเติบโตไปด้วยกันนะครับยัง confirm เหมือนเดิม นะครับระหว่างนี้เรามาดูครับ ในส่วนของเกมระหว่างที่โหลดอยู่เนี่ยเขาก็จะมีแนะนำนะว่าสามารถที่จะ เล่นท่าทางทำนู่นทำนี่เพิ่มเติมทำอะไรได้บ้างนะโอเค เราเข้าสู่การเล่นได้เลยครับวันนี้เราจะเล่นที่สนามโอ้โหสนามในบ้านเรานะเชียงรายแต่จริงๆไม่ใช่เชียงรายหรอกมาเล่นแค่โลโก้เราเฉยๆนะ โอเคครับเราจะเริ่มการเคลียร์ก่อนครับบอลอยู่ที่โรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้นะครับเอามาที่กุนแบทเมสซี่เราได้ครับ แล้วเรามาที่โรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้กราบขวาแล้วมีช่องแล้วยิงเลยโอ้ยชนเสา แม่แล้ว ไปชนเสานะลูกนี้ น่าเสียดายนะ อุตส่าห์มีช่องยิงนะโอ้ เทโก้เทโก้นี่โหดนะเนี่ยเมสซี่ข้างสนับ นะครับ กุนโดกันครับกุนโดกันออกมาทางนะบอลโอ้โหไม่ติดโรนัลโดนะเขาหลุดอีกแล้วเขาหลุดอีกแล้วเขาได้ยิงแล้วเนี่ย เรียบร้อยแล้วโดนนะ 1-0 แล้วโดนก่อนแล้วครับนี่โอ้โหเป็นบอลของเขานะ อยู่ในเกมอยู่ไม่เป็นไร ก็ มาดูในส่วนของถัดมานะ ก็เขายังบุกอยู่นะโอ้โหหลุดอีกแล้วหลุดอีกแล้วหลุดอีกแล้วไม่ถึงบอลไม่ถึงบอล ยึกยักเก่งแล้วเนี่ย ทางเราฟ้องว่าล้ำหน้านะไม่รู้ล้ำไม่ล้ำอาจารย์บอกไม่ล้ำ เทโก้ยิงเลยโอ้ 2-0 แล้วโดนนำ <laughs> บอลยังยิงคืนมาได้นะ ยิงคืนมาได้โดยโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้นะครับจากการเปิดมาเมื่อกี้โอเคตามมา 2-1 ครับ เมสซี่ โอ้โห 2-2 ว่ะเอาเรื่อง ยังกลับมาในเกมนะครับผมแม่ แรก 2-2 ครับ
คนนั้นก็คือฉัน
เอา ไปเหลือแล้วครับเนี่ย โอ้โห เหลือแล้ว 3-2ครับพลิกนำเฉยเลยเอาเรื่องว่ะเฮ้ยเอาเรื่องว่ะเฮ้ย ต้องขออภัย เรากลับเข้าสู่เกมอีกครั้งหนึ่งนะเดี๋ยวผมคุณช้างโฆษณาแล้วใกล้จบแล้ว ตอนนี้ก็เหลือเวลาอีก ในเกมนะอีก แค่ประมาณนัก35 นาทีได้นะบอลยังเป็นของทางด้านของเชียงรายนะครับเมื่อกี้ ไม่ติดลูกนี้ โอ้ย กินวุฒหลุดกินวุฒ หลุดไม่เข้าประธานโทษขอโทษทีกินวุฒไม่เข้า โอ้ใจหายฟาบเลย โทนี่ครูสเอาไม่เข้าแล้วสวนนี่คราวนี้ สวนนะครับ ดอกนี้โทนี่ครูสไปแล้วคูดไปแล้วโคตรไปแล้วโคตรไปแล้วโคตรลากโคตรพาทัวร์โทนี่โคตรพาทัวร์พาทัวร์แล้วยิง ไม่เป็นผลเลย โอเคครับหมดเวลาการแข่งขันไปนะครับปรากฏว่าเชียงรายนะไป 3-2 นะโอ้โหพลิกจาก 2-0 โดนนำมายิงคืนอีก3ลูกซ้อนนะก็ 3-2 เป็นโหเกมที่ดีของเชียงรายไปนะโอเคครับผมฝากไว้ประมาณนี้ด้วยกันครับดู สถิตินะท้ายเกมผมครองบอลไปถึง 55 นะยิงไป 6 ครั้งเข้ากรอบ 5 นะ ส่วนของแมนยูเนี่ยก็คือ ยิงไป 6 เข้ากรอบ 3 นะครับได้ 2 ลูกโอ้ถือว่าเยอะนะแล้วก็ pass complete ผม pass complete เยอะกว่านะ 79 ส่วนของ intercept เนี่ยก็ยังได้เยอะกว่านะครับ 10 แล้วก็ tackle เนี่ยเท่ากันนะ 55 นะครับ เอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าใครนะครับสนใจยังไงแล้วก็อยากจะดูว่าผมจะเล่น rank ยังไงต่อไหวไหมฝีมือแค่นี้เองนะครับสู้ได้ไหมโดนน้ำกลมด้วยเมื่อกี้ยังไงก็ลองกดติดตามกันไว้ครับฝากไว้ด้วยครับMOSHUB GAMER ครับโอเคครับไว้เจอกันครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยแล้วกันครับสวัสดีครับ